สวัสดีครับผมพิเชษสมบัติผู้จัดการฝ่ายขายจากโตโยต้านครธนสาขาเทพรักษ์นะครับสำหรับวันนี้ก็จะมารีวิวรถที่เรียกว่าเป็นรถที่ยอดขายดีอันดับหนึ่งของโตโยต้าเลยนะครับในตระกูลของ PPV นะครับแล้วก็เป็นรถอเนกประสงค์ที่เรียกว่ายอดนิยมในบ้านเรานะครับขับไปไหนใครๆก็มองนะครับสำหรับคันนี้ก็คือจะเป็น โตโยต้า Fortuner นะครับจะเป็นคันแรกนะครับที่ผมมารีวิวก็คือจะเป็นเกรด Legender นะครับปกติก็จะรีวิวเกรดLeader นะครับพร้อมแต่งตอนนี้เรามาดูกันว่า Legender พร้อมแต่งเป็นยังไงบ้าง สวยหรูหราแค่ไหนเรามาฟังกันเลยนะครับตรงนี้สำหรับFortuner นะครับเรียกว่าเป็นรถที่ขายดียิ่งช่วงเทศกาลท่องเที่ยวอย่างเทศกาลสงกรานต์อย่างเงี้ยและปัจจุบันที่เราถ่ายอยู่เนี่ยครับเรียกว่าเป็นรถที่ ลูกค้าต้องการรับรถก่อนสงกรานต์แน่นอนเพราะว่าจะใช้ท่องเที่ยวครับเพราะเป็น รถที่มีความอเนกประสงค์และก็การใช้งานที่เรียกว่าตอบโจทย์ลูกค้าในการใช้ชีวิตได้อย่างหลากหลายนะครับเรามาดูกันเลยว่าคันนี้เป็นรุ่นไหนนะครับสำหรับคันที่จอดอยู่ข้างผมนะครับก็จะเป็น Fortuner 2.4 นะครับ Legender นะครับสำหรับ Fortuner 2.4 Legender คันอาจจะมี 2 รุ่นย่อยให้เลือกนะครับก็คือ 2.4 Legender ขับเคลื่อน 2 ล้อ และก็ 2.4 Legender ขับเคลื่อน 4 ล้อนะครับสำหรับคันที่จะมารีวิวตอนนี้ก็คือลูกค้าเลือกเป็น 2.4 Legender ขับเคลื่อน 4 ล้อนะครับผมโดยราคาเริ่มต้นนะครับ 2.4 Legender ขับเคลื่อน 2 ล้อจะอยู่ที่ 1,603,000 นะครับถ้าเป็นสีขาวมุกสีแดงหลังคาดำก็คือจะเพิ่มเป็น 1,623,000 นะครับแต่ถ้าเป็นรุ่น Sigma 4 ขับเคลื่อน 4 ล้อก็จะเป็น 1,673,000 นะครับส่วนจะเป็นสีแดง Emotion Red สีขาวมุกเพิ่มหลังคาดำก็คือจะเป็นราคาอยู่ที่ 693,000ได้เพิ่มมาอีก 20,000 นะครับโดยสเปคพื้นฐานคันนี้นะครับก็จะเป็นเครื่องยนต์ 2,400 ซีซีนะครับแรงม้าจะอยู่ที่ 150 แรงม้านะครับผมแล้วก็แรงบิดจะอยู่ที่ 400 นิวตันเมตรนะครับผม อัตราการกินน้ำมันโดยเฉลี่ยตามหลักตาม Eco Sticker นะครับก็จะอยู่ที่ประมาณ 15.2 กิโลเมตรต่อลิตรนะครับรองรับน้ำมันดีเซล B20 นะครับผมขั้นต่ำ เรามาดูกันว่าทำไมรถรุ่นนี้ถึงมีอัตราเร่งที่ดีมีความประหยัดแล้วก็ลดมลพิษให้กับโลกนะครับก็คือทางตัวสเปคเครื่องยนต์นะครับได้มีการปรับเปลี่ยนหัวฉีดนะครับหัวฉีดจะเป็นระบบ IART ครับจุดเด่นของหัวฉีด IART ก็คือจะควบคุมการจ่ายน้ำมันเป็นอิสระนะครับในแต่ละหัวฉีดนะครับเมื่อมีการควบคุมการจ่ายน้ำมันในอิสระแต่ละหัวฉีดก็คือมันจะจ่ายน้ำมันมีความแม่นยำมากขึ้นนะครับตอบสนองกับการขับขี่ของลูกค้าได้ดียิ่งขึ้นนะครับก็คือจะได้ประโยชน์ที่รับก็คือ ลดมลพิษคือควันดำน้อยลงแล้วก็อัตราเร่งดีขึ้นแล้วก็ประหยัดน้ำมันเพิ่มขึ้นถึง 8% นะครับสำหรับเครื่องยนต์ 2.4 GD แล้วก็ พร้อมระบบ IART นะครับแล้วก็รอบเดินเบามีการปรับให้รอบเดินเบาต่ำลงนะครับทำให้รถเวลาจอดนิ่งๆมีความเงียบขึ้นนะครับลดแรงสั่นสะเทือนของเครื่องยนต์ซึ่งปกติเครื่องยนต์ดีเซลจะมีแรงสั่นสะเทือนอยู่แล้วครับแต่ว่านี่ก็จะมีแรงสั่นน้อยลงเพราะว่ามีการปรับรอบเดินเบาในขณะจอดนิ่งนี่ครับ ตรงนี้เรามาดูการตกแต่งดีกว่าคันนี้นะครับ 2.4 Legender Sigma 4 ครับ มีการปรับเปลี่ยนอะไรบ้างนะครับสำหรับคันนี้มาในชุดนะครับ Modellista เลยนะครับผม Modellista นะครับตรงนี้เรียกว่าการดีไซน์ของ Modellista จะคือเน้น เป็นเกรดพรีเมียมมีความหรูหรานะครับสังเกตได้ว่า ชายล่างนะครับผม ชายล่างของชุดแต่งก็จะเป็น คลิปโครเมียมนะครับ ครอบไว้นะครับทำให้รถดูพรีเมียมมากขึ้นนะครับผม นะครับ เรามาดูงานติดตั้งเข้ารูปอย่างประณีตนะครับตรงนี้นะครับ โดยสเปคเดี๋ยวเรามาดูสเปคไปด้วยนะครับสเปคถ้าเป็นเกรด Legender นะครับสิ่งที่ มีการเพิ่มขึ้นมาจากรุ่น Leader ก็คือตัวนะครับ ระบบความปลอดภัยหรือว่าเราสังเกตได้ง่ายก็คือ ครับโลโก้แก้วนะครับจะมี เรียกว่าอะไรมีระบบ Dynamic Radar Cruise Control เพิ่มขึ้นมานะครับแล้วก็พร้อมระบบ Safety Sense ของ Toyota นะครับทำให้การขับขี่มีความปลอดภัยมากยิ่งขึ้นนะครับผมแล้วก็สิ่งที่เป็นเอกลักษณ์ของตัว Legender ก็คือนะครับ ไฟหน้าก้างปลานะครับไฟหน้าก้างปลาสัญลักษณ์ของ Legender เลยนะครับตรงนี้ เมื่อติดตั้งชุดแต่ง Modellista เข้าไปแล้วนะครับทำให้รถคันนี้นะครับมีความหรูหรามากขึ้นนะครับเป็น พรีเมียมมากขึ้นนะครับ ตรงนี้นะครับด้านหน้านะครับมีการปรับเปลี่ยนก็คือหลักๆของชุดแต่ง Modellista ก็คือสิ่งที่เราเห็นเป็นเอกลักษณ์ก็คือ ไอตัวอักษรนะครับฝากระโปรงเป็นคำว่า Modellista แล้วก็มีตัวครอบกระจังหน้าสีดำเงานะครับผมครับแล้วก็ตัว ชุดแต่งนะครับชุดแต่งสเกิร์ตด้านล่างครับ สีดำเงาแล้วก็ ขอบจะเป็นโครเมียมแล้วก็ตัว ชิ้นงานก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับ เรามาดู ด้านข้างกันต่อนะครับผม ด้านข้างก็จะเป็นล้อแม็กนะครับเป็นลายพิเศษของ Modellista นะครับผลิตมาเฉพาะ Modellista นะครับก็ใช้กับขนาดยางเดิมของ Legender นะครับ265 50 ขอบ 20 นะครับตัวนี้ก็คือ ให้ความสปอร์ตแล้วก็การขับขี่ที่เรียกได้ว่า มีความสะดวกสบายสำหรับลูกค้าครับโดยส่วนใหญ่โดยสเปคช่วงล่างของ Legender ครับก็คือจะเป็นช่วงล่างสมรรถนะสูงอยู่แล้วนะครับผม ตรงนี้นะครับผมสังเกตได้ว่าตัวโช้คกับสปริงนะครับ จะเป็นสีแดงครับตัวสปริงจะเป็นสีแดงคืออันนี้คือรถที่ได้มีการอัปเกรดช่วงล่าง ของ Toyota เพิ่มขึ้นมานะครับ นะครับด้านข้างนะครับ ก็จะมีกล้องรอบคันนะครับพาโนรามาวิวนะครับ รอบคัน 360 องศานะครับผม เรามาดูภายในนิดนึงนะครับภายในดูจากฝั่งนี้ก็ได้นะครับสำหรับ Legender นะครับผมก็คือจะมีการตกแต่งภายในนะครับถ้า Legender 2.4 เนี่ยก็คือจะเป็นเบาะนะครับเป็นสีโทนนะครับดำแดง นะครับผมก็คือคลิปแดงแล้วก็แผงประตูด้านข้างนะครับก็คือจะเป็นสีแดงนะครับจอมาตรฐานก็คือจะเป็นApple CarPlay ขนาด 9 นิ้วนะครับผมจอมีความอัปเกรดมาจากรุ่น Leader เพิ่มขึ้นมานะครับผมมี Wireless Charger กระจกตัดแสงอัตโนมัติเพิ่มขึ้นมาแล้วนะครับผม นะครับ เรามาดูกันต่อเลยนะครับคันนี้ ด้านหลังนะครับผมมีการตกแต่งอะไรบ้างด้านหลังนะครับผมนะ สำหรับอุปกรณ์มาตรฐานนะครับฝาท้ายไฟฟ้าก็จะเป็น ตัว kick sensor มาพร้อมอยู่แล้วนะครับผม นะครับคันนี้ก็อย่างที่ผมแจ้งคือจะเป็น Legender รุ่น 2.4 Sigma 4 นะครับผม อันนี้คือสัญลักษณ์แห่งความหรูหรานะครับ Modellista นะครับ เป็นชุดแต่งเกรดพรีเมียมนะครับชายล่างนะครับก็คือจะมีการติดตั้งชุดแต่งของ Modellista นะครับผม Modellista ก็คือตัวสเกิร์ตนะครับ พ่นสีทำสีเป็นสีดำเงานะครับ คลิปโทษทีครับผมก็จะเป็นตัว ชายล่างก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับผมตรงนี้นะครับ ให้ความหรูหรานะครับ ขับไปไหนรับรองเป็นที่สนใจเป็นที่จุดสนใจของ เพื่อนร่วมทางแน่นอนนะครับสำหรับรุ่นตัว 2.4 Modellista ครับจริงๆชุด Modellista ไม่จำเป็นต้อง เรียกว่ามันติดได้ทุกรุ่นนะครับของตระกูล Legender ตั้งแต่ 2.4 2.8 นะครับหรือจะเป็น Leader ก็ติดได้นะครับตรงนี้ครับ เรามาดูภายในอีกนิดนึงนะครับอุปกรณ์มาตรฐานความปลอดภัยมาที่มากับรุ่น Legender นะครับผม ดูง่ายๆนะครับตรงนี้ พวงมาลัยก็จะมีตัว ปรับการเตือนออกนอกเลนนะครับผมตรงนี้นะครับผมแล้วก็ปรับตัวระยะห่างการตั้งเรดาร์และตั้งระยะห่างระหว่างรถคันหน้านะครับผมครับ Cruise Control ก็จะเป็นแบบ Dynamic Radar Cruise Control นะครับก็คือ เรียกเลยว่าเพิ่มความปลอดภัยแล้วก็ความสะดวกสบายในการขับขี่สำหรับลูกค้าอยู่แล้วนะครับผม กุญแจฟังก์ชันมาตรฐานก็จะเป็นพวก smart key อะไรเงี้ยก็มีตั้งแต่เริ่มต้นแล้วครับผมตรงนี้ส่วนระบบขับเคลื่อน4ล้อสิ่งที่เพิ่มขึ้นมาก็คือนะครับ ก็คือจะเป็นระบบขับเคลื่อน4ล้อแบบ เรียกว่าควบคุมแบบ ATRC นะครับผมแล้วก็มีระบบเฟืองท้ายแบบ Auto Differential Limited Slip นะครับตัวนี้ก็คือควบคุม เวลาเราขับรถในการลุยนะครับ ทำให้ลูกค้ามีการขับขี่ รถเวลาลุยในทางทุรกันดารในทางวิบากมีความสะดวกสบายมากขึ้นนะครับผม พร้อมระบบHAC ควบคุมการลื่นโทษทีครับควบคุมการไม่ให้รถเวลาออกตัวรถมันถอยกลับลงครับแล้วก็ DAC ควบคุม การลงเขานะครับเมื่อเราใช้โหมด Sigma 4นะครับควบคุมรถไม่ เรียกว่าได้ว่ามีความปลอดภัยในการขับเคลื่อนลงทางลาดชันอย่างนี้ดีกว่าครับจะได้เป็นภาษาง่ายๆครับผม ครับ สำหรับคันนี้นะครับผมก็คือถ้าเป็นรุ่นLegender นะครับ คือผมก็ เรียกว่ามาพร้อมกับ ชุดแต่ง Modellista ให้เลยนะครับลูกค้าจะเลือกเป็นชุดแต่ง Modellista นะครับสำหรับแคมเปญ ในเมื่อเรารีวิวรถแนะนำเรื่องการตกแต่งรถนะครับดูความหรูหราเรียบร้อยของรถเรียบร้อยแล้วมาดูแคมเปญนะครับแคมเปญ ในแนวทางของผมนะครับในการขายคือเน้นให้ลูกค้าออกรถง่ายๆหรือว่าให้ลูกค้าออกรถแบบพร้อมแต่งจากโชว์รูมไปนะครับก็คือเราพร้อมการใช้งานได้เลยลูกค้าสะดวกสบายนะครับซึ่งแคมเปญจะมี2แคมเปญนะครับถ้าลูกค้าเลือกเป็นแพ็กเกจ Modellista ก็ได้หรือจะเลือกเป็นตัว นะครับก็คือดอกเบี้ยพิเศษนะครับดอกเบี้ยพิเศษนะครับณช่วงโปรโมชั่นนี้นะครับ ถ้าลูกค้าดาวน์ 25% นะครับFortuner ทุกเกรดรุ่นเลยพูดง่ายดาวน์ 25% ผ่อน 48 เดือนนะครับดอกเบี้ยต่ำสุดจะอยู่ที่ 0.89 นะครับลูกค้าจ่ายงวดแรกวันรับรถก็จะได้ต่ำสุดเลย 0.89 นะครับผมตลอดอายุสัญญา 4 ปีนะครับส่วนถ้าเป็นเรทอื่น 5 ปี 6 ปีก็ดอกเบี้ยก็จะขยับเพิ่มขึ้นแต่อันนี้ก็คือผมนำเสนอในเรทที่ดอกเบี้ยต่ำที่สุดครับหรือว่าลูกค้า ต้องการแบบออกรถง่ายๆนะครับ 7,000 บาทก็ออกได้ครับ เรียกได้ว่าไม่ต้องใช้เงินดาวน์จ่ายแค่ค่าจดทะเบียนค่าจัดสัญญาไฟแนนซ์ก็สามารถออกรถได้ 7,000 บาทนะครับผม ตรงนี้เรียกว่าเราทำให้ลูกค้าออกรถง่ายให้เหมาะกับ ไลฟ์สไตล์ก็เรียกว่าไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิตของลูกค้าแต่ละท่านนะครับ ต้องการดาวน์เยอะก็มีดอกเบี้ยพิเศษหรือว่าไม่ต้องการใช้เงินดาวน์ก็จะมีแคมเปญพิเศษไม่ต้องใช้เงินดาวน์สำหรับลูกค้านะครับตรงนี้ ส่วนใหญ่ลูกค้าก็อยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมอะไรก็ทักมาถามในไลน์ได้นะครับ เบอร์ 0863344827 ครับเป็นเบอร์โทรมือถือหรือเป็น ID Line ใน เรียกว่าได้ทั้ง2อย่างหรือว่าจะทักมาในเพจโตโยต้านครธนสาขาเทพารักษ์นะครับหรือจะเป็นช่องทางYouTube นะครับโตโยต้านครธนสาขาเทพารักษ์นะครับก็คือ สุดท้ายก็ฝากกดติดตามช่องนะครับเพื่อรับข่าวสารดีๆข้อมูลดีๆมีรีวิวรถสวยๆ เป็นแนวทางในการตัดสินใจในการซื้อ Toyota Fortuner ไว้ใช้งานนะครับสำหรับวันนี้ก็ เรียกว่า เป็นคันแรกสำหรับในตระกูล Legender ที่มารีวิว สไตล์การตกแต่งแบบนี้ครับ Modellista ของปีนี้นะครับปีที่แล้วก็มีรีวิว Legender อยู่เดี๋ยวลูกค้าว่าอ้าวปีแล้วก็รีวิวอยู่ดิแต่ปีนี้ก็คือสำหรับ Legender ตัวนี้นะครับมาในชุดแต่งแบบใหม่ Modellista ครับพบกันในคลิปหน้านะครับผมมีอะไรดีๆก็ แนะนำผมมาได้นะครับผมก็ปรับปรุงการทำงานหรือว่าการบริการลูกค้าให้ได้อย่างทั่วถึงนะครับแคมเปญเราก็จัดให้พิเศษอยู่แล้วครับดูแลลูกค้าทั่วประเทศครับจัดสัญญาต่างจังหวัดก็ทำได้ครับมีบริการเซ็นไฟแนนซ์ถึงที่หรือว่า ไม่สะดวกมารับรถนะครับก็สามารถมีบริการสไลด์รถไปส่งถึงที่นะครับผมที่บ้านหรือที่ทำงานนะครับสำหรับวันนี้ก็เจอกันในคลิปต่อไปครับผมสวัสดีครับ